بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ประวัติศาสตร์จะเป็นอะไรที่เตือนสติและเป็นอนุสติให้กับคนที่สนใจกับการที่จะนำประวัติศาสตร์นั้นมาปรับปรุงเพื่อ สู่การเปลี่ยนแปลงและสู่การเรียนรู้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอประวัติของสองพ่อลูกอาจจะบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญใน ประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามนะครับคู่หนึ่งเลย สองท่านนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ คุณพ่อเนี่ยกว่าจะได้รับ ลูกได้รับเนียมัดกับการที่จะมีลูกก็คือค่อนข้างจะอายุมากแล้ว ก็คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีภรรยาคนแรกก็คือพระนางซาเราะห์ แต่งงานด้วยกันก็ไม่มีลูกแต่งงานอยู่ด้วยกันก็ไม่มีลูกอายุมากขึ้นก็ไม่มีลูกแต่ขอดุอาตลอดขอดุอากับอัลลอฮ์ว่าขอให้ได้อะไรครับได้มีลูกอัลลอฮ์ก็ทรงประทานให้ แต่ก่อนที่จะประทานให้เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงที่ว่า ท่านดูนะครับประเด็นที่หนึ่งคนที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกและต้องใช้ระยะเวลาแบบสิบปียี่สิบปีแล้วไปมีลูกตอนอายุเกือบจะถึงร้อยเนี่ย ถามว่าถ้ามีลูกท่านคิดว่าเขาจะรักลูกไหม ชวนคุยตรงนี้ก่อน คนที่ฟังผมอยู่คนที่กำลังติดตามรายการอยู่ถ้าหากว่าท่านแต่งงานห้าปีแล้วหรือท่านต้องไปหาหมอด้วยกระบวนการต่างๆต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเป็นล้านเพื่อให้ได้ลูกมาหนึ่งคนเนี่ยท่านจะรักลูกไหม ถ้าถามว่าผู้หญิงทุกคนรักลูกอยู่แล้วพ่อทุกคนรักลูกไหมกับคนที่แต่งงานแล้วก็เกิดตั้งครรภ์เลยมีลูกมีคนสองคนสามคนมีเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยนะ ถามว่ารักลูกระหว่างคนที่กว่าจะมีลูกสิบปีหนึ่งคนกับคนที่มีลูกหนึ่งปีคนสองปีคนอะไรเงี้ยนะถามว่าสองคนเนี่ยใครรักลูกมากกว่า แทบจะบอกคนที่เขาหมดตังค์เป็นล้านเนี่ยเขารักลูกมากเพราะกว่าจะได้มาใช่ปะล่ะ แต่ท่านก็ต้องนึกถึงนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม เมื่ออัลลอฮ์ได้ประทานลูกโดยที่อะไรครับได้ไปแต่งกับคนที่สองโดยคนที่เป็นคนแรกเนี่ยได้ไปสู่ขอให้คนที่เป็นคนเคยรับใช้และดูแลนี่แหละเป็นภรรยาคนที่สอง และอัลลอฮ์ก็ได้ให้อะไรครับ ให้ลูกเกิดขึ้นก็คือกับคนที่สองพร้อมกับคนแรกก็จึงเป็นลูกของท่านก็คือนบีอิสมาอีลกับนบีอิสฮากอะลัยฮิมุสสลาม ดังนั้นเมื่อมีลูกแล้วเราดูว่าอัลฮัมดุลิลละห์มีลูกแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบ อัลลอฮ์ได้ให้อะไรครับ คนเป็นพ่อได้ฝันได้รับวะฮยูทางฝันแล้วก็ได้มาบอกกับคนที่เป็นลูกว่า พ่อได้ฝันเห็นว่าพ่อกำลังจะทำการเชือดเจ้า เห็นไหมครับ แล้วเจ้าจะว่าอย่างไรคำตอบคนที่เป็นลูก พ่อดีพ่อมีอีหม่านลูกก็เป็นลูกที่ดีลูกมีอีหม่านเนี่ยก็กล่าวตอบตามอายะกุรอานที่บอกว่ายาอาบะตีคุณพ่อ อิฟอัลมาตุมัรทำเลย ในสิ่งที่เป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จึงมีที่มาก็คือนบีอิบรอฮีมก็จึงจะเชือดลูกตนเองก็คือนบีอิสมาอิลอะลัยฮิสสลาม ดังนั้น ถ้าเราวันนี้ถามว่า ถ้าหลักการอิสลามถูกกำหนดว่าคนที่มีลูกชาย ต้องเชือดลูกชายตนเอง หรือคนที่มีลูกชายสองคนต้องเชือดหนึ่งคนมีลูกชายสามคนต้องเชือดหนึ่งคนหรือมีลูกสามคนต้องเชือดหนึ่งคนเนี่ยถามว่าวันนี้เรากล้าเชือดไหม อันนี้สมมุตินะ ศาสนาไม่มีการสมมติแต่ถามว่าใจเราเนี่ยถ้าให้เชือดลูกหนึ่งคนกล้าไหมไม่กล้า แต่วันนี้อัลลอฮ์ได้ทดแทน ได้ยุคของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ต้องมีการเชือดลูกเหมือนกับนบีอิบรอฮีมถูกทดสอบ แต่ให้มาทำการเชือดเลยครับเชือดอุฎฮิยะห์สัตว์กับการที่จะทำการใดเป็นการเชือดแทนในหนึ่งปีเนี่ย ถามว่าตรงเนี้ยประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วว่าอุฎฮิยะห์สัตว์ที่ทำการเชือดเนี่ยเพื่อเป็นการศึกษาและก็กลับไปรำลึกถึงประวัติของพ่อลูกยิ่งผู้ยิ่งใหญ่ก็คือนบีอิสมาอีลกับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิมุสสลาม ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าทั้งสองเนี่ยเป็นบุคคลและเป็นผู้ที่มีประวัติศาสตร์กับการที่จะเล่าขานสู่ลูกหลานของเรา เราก็จงนำประวัติศาสตร์นี้มาบอกลูกหลานเห็นไหมครับคุณพ่อเชือดลูกก็ไม่ปฏิเสธอะไรแต่อัลลอฮ์ได้วัดทดสอบอีหม่านของพ่อลูกคู่นี้แล้วอัลลอฮ์ก็ได้ให้มีการนำแกะมาไถ่กับการที่จะเชือดแทนใครเชือดแทนลูกวันนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ต้องเชือดลูก แล้วพ่อก็ไม่ต้องเชือดลูกลูกก็ไม่ต้องทำตามในสิ่งที่พ่อจะเชือดด้วยแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ครอบครัวเราพ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า เรานึกถึงนบีอิบรอฮีมไหมนึกถึงนบีอิสมาอีลไหมนึกถึงนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมเราเรารักนบีไหมถ้าเรารักนบีวันนี้ท่านพี่น้องครับ กับการที่จะเรียกร้องกับการที่จะเชิญชวนว่าวันนี้ที่เราทำการเชือดสัตว์นั้นเพื่อที่จะรำลึกถึงประวัติของพ่อลูกก็คือนบีอิบรอฮีมกับนบีอิสมาอีลเพื่อที่เราจะทำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ฝากไว้กับการที่เราจะเชือดกับการที่เราจะทำอุฎฮิยะห์ในปีนี้โดยเฉพาะ อย่าถ่ายคลิปลงเฟซ อย่าถ่ายรูปที่มันเป็นการออ อยู่ในสังคมของประเทศไทยสังคมพหุวัฒนธรรมเราทำก็มอบหมายให้กับอัลลอฮ์ผลบุญเราก็รับจากอัลลอฮ์แต่เราอย่าทำแล้วเกิดความ วุ่นวายแล้วก็ทำให้สังคมของเรานั้นพหุวัฒนธรรมเขาอยู่ในช่วงหนึ่งเราก็ต้องทำอีกสิ่งหนึ่งที่อะไรครับให้เดินด้วยด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันได้นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวันนี้อีหม่านกับอิบาดะห์ที่เรามีที่เราทำ ก็ขอให้เป็นระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราจะเชื่อสัตว์เราก็เช็คและตรวจสอบตัวเราเองว่าเราพร้อมไหมแล้วถ้าเราทำได้เราก็มอบหมายกับอัลลอฮ์นะครับการที่เราได้ศึกษาประวัติสองคนพ่อลูกนั้นก็คือเพื่อที่จะกลับมาทบทวนอีหม่านของเราว่าวันนี้อีหม่านของเรานั้นอ่อนแอหรืออีหม่านของเราเข้มแข็งด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์